เคยสงสัยไหมครับว่าคนรวยเขาใช้เงินกันยังไง วันนี้ผมจะมาแชร์ 5 วิธีที่คนรวยเขาใช้เงินกัน อันดับแรก ลงทุนในตัวเอง พัฒนาทักษะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพิ่มมูลค่าให้ตัวเองครับ 2. ซื้อสินทรัพย์ ไม่ใช่แค่ของฟุ่มเฟือย แต่เป็นสิ่งที่สร้างรายได้ เช่น อสังหาริมทรัพย์ หุ้น 3. สร้างเครือข่าย เข้าร่วมงานสังคม พบปะผู้คน สร้าง connection ที่มีค่า 4. จ่ายให้ตัวเองก่อน ตั้งเป้าหมายการออม และออมก่อนใช้จ่ายเสมอ 5. ใช้เงินเพื่อซื้อเวลา จ้างคนมาช่วยทำงานบ้าน ทำธุระเพื่อให้มีเวลาไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญกว่า เพื่อนผมคนหนึ่งเคยถามว่า แล้วถ้าไม่มีเงินทุนล่ะ ผมบอกเขาว่า เริ่มจากเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ เริ่มจากการลงทุนในความรู้ตัวเองก่อนไง สรุปแล้ว คนรวยไม่ได้แค่ใช้เงินเก่ง แต่เขารู้ว่าควรใช้เงินไปกับอะไร ที่จะทำให้งอกเงย และสร้างความมั่งคั่งในระยะยาวครับ